ไม่ลง
มานู่นเลยนะ
นั่นไง เห็นแล้ว ขบวนรถธรรมดาที่ 276 ขบวนรถธรรมดาที่ 276 ต้นทางจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกไปทางสถานีกรุงเทพ ผ่านจุดตัดโพรงอากาศ อะตอมเครื่องอะไร ยังกิน GEA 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 เฮ้ย อัด GEA เฮ้ย เฮ้ย เออ ใช่ GEA เฮ้ย GEA นะ 4555 G 1 2 3 4 5 6 7 มาเจ็ดตู้ มาเจ็ดตู้ GEA 4555 GEA หน้าดำ นี่มาทำสายนี้นี่เอง นี่มาทำสายนี้